สนุกคิด
Yeah. That's right. Come on, come on, come on.
สนุกวิทย์ ช่างคิด และช่างสังเกต เรียนรู้ด้วยความเข้าใจ เรียนรู้ด้วยความตั้งใจ บนโลกใบนี้ ที่สวยงาม
โอ้พี่สวัสดีครับโอ้โหเนี่ยนานๆทีผมจะแอบแวบมาแถวๆนี้ได้นะครับผมแต่ผม บอกไปนิดนึงนะคือผมเนี่ยเป็นครูนะครับแล้วก็พาเด็กๆมาด้วยถ้าเกิดว่าเห็นเด็กๆประมาณสัก 2-3 คนตัวเล็กๆโบกเสียงโวกเวกโวยวายเดินผ่านมาสะกิดผมด้วยนะครับ ได้เลยโอ้ดูดีจริงๆเลยอันนี้ครับผมอันนี้เหมาะกับน้องแตนมากนี่ครับโอ้โหดูดียาวเหมือนน้องแตนครับ
เหมาะกับน้องตู่มากกว่านะคะ
โอ้เสียงพี่บางจังเลย <laughs> น้องตู่ผมไม่เคยรู้จักน้องตู่มาก่อนในชีวิตเลยครับ
ไม่รู้จักตุ๊ตู่
เฮ้ย ตุ๊ตู่นะครับอ๋อถ้าเกิดตุ๊ตู่โอ้ในชีวิตผมมีตุ๊ตู่อยู่แค่คนเดียวครับเป็นลูกศิษย์ผมแสนเฮี้ยวมากๆวุ่นวายสุดๆช่างซักช่างถามเฮ้ยแต่อย่าพูดถึงเธอครับเพราะว่าผมเนี่ยแอบแวบหนีจากเด็กๆกลุ่มพวกนี้มา
มีหน้าล่ะหาตั้งนาน
มันต้องชัวร์อยู่แล้วครับผมแอบแวบมาอย่างนี้แสดงว่ามาแบบไม่บอกใคร อย่างนี้เขาจะรู้ได้ยังไงใช่ไหมล่ะครับ
ตลกมากเลยนะคะคุณครูวิทยา
เฮ้ยโอ้ย อ้าว โอ้โหทิ้งเลยทิ้งทุนเลยอ้าวเด็กๆมาทำไมกันเนี่ย
แหมครูวิทยาไปอยู่ไหนมาคะให้พวกเราหาตั้งนาน
ใช่แล้วแล้วครูก็บอกพวกเราว่าจะพาไปเรียนรู้เรื่องเจ๋งๆที่โคราชเนี่ยแล้วไหนล่ะคะ
เรียน โอ้ยก็ที่นี่ไงมาที่นี่แหละเรียนรู้นี่ไงนี่ไงนี่ไง
อันนี้ไงที่เอาไปฝากน้องแตน
บ้านี่มันของน้องแต่เอ้ยบ้าแล้วคือ นี่ตุ๊ตู่คือว่าคือที่ครูเนี่ยแอบมาที่นี่ก่อนเพราะว่าครูเนี่ยแอบมาเตรียมข้อมูลเพื่อจะเป็นหาพวกเรื่องราวดีๆนี่นะมาสอนเด็กๆยังไงแล้ววันนี้นะเรามาถึงที่ด่านเกวียนเนี่ยเราก็ต้องเรียนเรื่องของเครื่องปั้นดินเผา
เครื่องปั้นดินเผา
ไม่ใช่กันนะต้องเป็นเครื่องปั้นดินเผาด่านเกวียน
เครื่องปั้นดินเผาด่านเกวียน
สวัสดีครับท่านผู้ชม ช่างคิดช่างสังเกตวันนี้ ครูวิทยาพาเด็กๆมาเรียนรู้กันถึงที่จังหวัดนครราชสีมา หรือว่าโคราชนั่นเองครับ ที่โคราชนี้มีสิ่งดีๆ ของดีๆ เรื่องราวดีๆ มากมายครับ และที่แน่ๆใครมาโคราชก็คงอดไม่ได้ครับจะต้องแวะมาที่นี่ ที่อำเภอด่านเกวียนนี่เอง ที่นี่ลือชื่อสุดๆก็เรื่องเครื่องปั้นดินเผาครับ แต่ทว่าเครื่องปั้นดินเผานั้นมันจะเข้าแง่มุมวิทยาศาสตร์ยังไง คงต้องปล่อยให้ครูวิทยาของเราเป็นผู้นำไปละครับ
เอาล่ะทีนี้เชื่อครูแล้วหรือยังว่าครูเตรียมข้อมูลมาเป็นอย่างดี ที่สำคัญนะ ครูเนี่ยพาเด็กๆมายังสถานที่จริงอีกด้วย และที่นี่คือศูนย์การเรียนรู้เครื่องปั้นดินเผาด่านเกวียน พวกเรานะครับผมสามารถศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการทำเครื่องปั้นดินเผากันได้แบบเต็มที่เลยทีเดียวนะจ๊ะ
อืม
เรื่องปั้นดินเผาคืออะไรครับ
เอา
ใช่ค่ะ แล้วทำไมต้องใช้ดินนะคะครู
แล้วครูคะ เครื่องปั้นดินเผาเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์ยังไงล่ะคะ ครูตอบดูก่อนนะคะ
เอ้ยอะไรนะดา พี่ถามก่อน ครูตอบหนูก่อนค่ะ
เชฟถามก่อนต่างหาก
เอาใจเย็นๆเด็กครูถามคำเดียวเลยเวลาเด็กๆมาเที่ยวมาศึกษาอะไรกันเนี่ยคือแบบดูแบบสบายๆธรรมดาแบบไม่วุ่นวายบ้างไหมเนี่ย
ไม่มีค่ะ
โอ้ตายคุณผู้ชมครับใครก็ได้ช่วยผมที โอ้ปวดหัวโอ้
สำหรับเครื่องปั้นดินเผา ชื่อนี้ก็มีความหมายตรงตัวเป๊ะเลยละครับว่าเป็นการปั้นดินแล้วก็นำมาเผา ดังนั้นเครื่องปั้นดินเผาจะหมายถึงสิ่งของต่างๆที่เกิดจากการนำดินมาปั้นเป็นรูปร่างต่างๆแล้วก็นำไปเผาไฟในเตาเผาให้เนื้อดินเนี่ยสุกเพื่อให้มีความแข็งแรงเกิดเป็นรูปทรงตามที่เราต้องการ มนุษย์เรามีการทำเครื่องปั้นดินเผามาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์อีกถ้านับเวลาแล้วก็โอ้ยมีมานานเป็นหมื่นปีมาแล้วนะครับอย่างเครื่องปั้นดินเผาที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยจัดอยู่ในยุคหินกลางสมัยก่อนประวัติศาสตร์มีอายุระหว่าง 7,000 ถึง 10,000 ปีมาแล้วครับแหล่งที่พบก็อยู่ที่ถ้ำผีจังหวัดแม่ฮ่องสอนเพราะว่าในอดีตนะครับเรายังไม่มีข้าวของเครื่องใช้อย่างในปัจจุบันก็เลยหาสิ่งที่ใกล้ตัวง่ายๆอย่างดินเนี่ยนำมาใช้เป็นวัตถุดิบทำเป็นภาชนะเครื่องใช้ต่างๆใช้เองตามความต้องการของมนุษย์เรานั่นเองครับ แต่เอ๋ แล้วสงสัยกันไหมล่ะครับว่าทำไมดินธรรมดาธรรมดาที่เราเห็นเนี่ยถึงกลับมีความแข็งแรงแล้วก็คงรูปกลายเป็นภาชนะต่างๆให้เราได้ใช้แบบนี้ได้ยังไงนั่นเนี่ย การที่ดินคงรูปได้นั้นนั่นก็เป็นเพราะว่าในเนื้อดินเมื่อโดนความร้อนอย่างน้อย 800 องศาเซลเซียสขึ้นไป ก็จะทำปฏิกิริยาทางเคมีเปลี่ยนเป็นผลึกแก้วประเภทอะลูมิโนซิลิเกตซึ่งเนื้อแก้วนั้นจะไปเป็นผลึกประสานเข้ากับเนื้อดินที่เหลืออยู่ให้คงรูปเป็นโครงสร้างของเนื้อดินที่แข็งแกร่งคงทนเครื่องปั้นดินเผาจึงกลายเป็นภาชนะสังเคราะห์ชนิดแรกของมนุษย์เรานั่นเองครับ นอกจากคำว่าเครื่องปั้นดินเผาแล้วน้องๆคงจะเคยได้ยินคำว่าเซรามิกใช่ไหมล่ะครับเครื่องปั้นดินเผานั้นเป็นส่วนหนึ่งของเซรามิกครับซึ่งเซรามิกนั้นจะต่างจากเครื่องปั้นดินเผาตรงที่เซรามิกส่วนใหญ่นั้นจะมีส่วนผสมของวัตถุดิบ 3 ชนิดก็คือดินขาวดินเหนียวแร่ควอตซ์แล้วก็แร่ฟันม้าโดยมีแร่ควอตซ์และแร่ฟันม้าเนี่ยนะครับเป็นส่วนผสมที่ช่วยให้เนื้อผลิตภัณฑ์นั้นมีความแข็งแรงและก็คงทนขึ้นรวมทั้งช่วยลดการหดตัวของดินและสิ่งสำคัญที่ทำให้เซรามิกแตกต่างไปจากเครื่องปั้นดินเผาอีกอย่างหนึ่งก็คือการเคลือบครับซึ่งก่อนที่จะนำไปเผานะครับจะนำเครื่องปั้นเนี่ยมาทาน้ำยาเคลือบเมื่อเผาเสร็จก็จะกลายเป็นเครื่องเคลือบดินเผาที่มีลักษณะมันวาวนั่นเองครับจากคุณสมบัติของการเคลือบนี้นอกจากจะให้สีสันและความมันเมื่อเผาเสร็จเรียบร้อยแล้วยังช่วยสมานรอยและก็รูระหว่างเนื้อดินน้ำก็จะไม่ซึมออกมาได้ครับอย่างโอ่งมังกรก็เป็นการนำโอ่งดินเผาเนี่ยมาเคลือบเพื่อใช้เป็นภาชนะใส่น้ำแล้วก็เก็บน้ำไว้ได้เป็นอย่างดีซึ่งจะต่างจากเครื่องปั้นดินเผาที่เมื่อเผาแล้วเนื้อดินมันจะมีรูพรุนครับน้ำก็สามารถซึมผ่านได้นั่นเอง
วิทยาศาสตร์นี่แทรกซึมได้ทุกอย่างบนโลกนี้เลยครับเนี่ย
โอ้ยถูกต้องแล้วนะครับแชมป์ต้องบอกแล้วว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับมีส่วนช่วยให้อะไรมากมายหลายอย่างในโลกของเราเนี่ยง่ายมากขึ้นแม้แต่การทำเครื่องปั้นดินเผานี่เพราะว่าวิทยาศาสตร์ทำให้ส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยมันลงตัวนะครับผมสามารถผลิตเครื่องปั้นดินเผาออกมาได้อย่างมีคุณภาพมากขึ้นไง
โอ้โหคุณครูคะ คนโบราณนี่สุดยอดมากเลยนะคะ มีการใช้หลักต่างๆของวิทยาศาสตร์เนี่ยมาสร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับมนุษย์เราด้วยอะ
ถูกต้อง
ครูคะ ที่นี่หรือว่าที่ไหนๆเนี่ยก็มีดินเหมือนกันใช่ไหมคะครู
ถูก
งั้นก็แสดงว่าดินของทุกที่เนี่ยก็สามารถเอามาทำเครื่องปั้นดินเผาได้เหมือนกันใช่ไหมคะครู
คำถามเนี้ยตอบไม่ยากเลย ครูจะบอกว่าไม่ได้จ้ะไม่เหมือนกันด้วย
อ้าว
เพราะว่าดินที่จะเอามาทำเป็นเครื่องปั้นดินเผาได้หรือว่าจะเอามาปั้นได้นั้นต้องเป็นดินเหนียวเท่านั้น
โอ้
แต่ถ้าเกิดเด็กๆจะมาถามครูว่าลักษณะของดินนั้นเป็นยังไงแล้วชนิดของดินที่จะเอามาปั้นมีทั้งหมดกี่ชนิดแล้วก็ <laughs>
เดี๋ยว
อะ
คุณครูรู้คำถามของเราได้ไงคะ
อืมใช่สิ
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง
ยืด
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 ครูคะสรุป ชนิดของดินเป็นยังไงคะเนี่ย
ครูก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอ้า
อ้าว
ครูถึงได้พูดไงตกลงว่าดินนี่มีทั้งหมดกี่ชนิดครับ
ครูเราเปิดเลยเปิดเลย
แล้วลักษณะของดินเป็นยังไง
ก่อนจะไปรู้ว่าดินที่นำมาทำเครื่องปั้นดินเผานั้นมีชนิดใดบ้าง เรามารู้จักกับดินกันให้มากขึ้นดีไหมล่ะครับ ดินนี่เกิดมาจากการสลายตัวผุกร่อนของหินชนิดต่างๆ แล้วผสมรวมกันกับซากพืชซากสัตว์ที่ย่อยสลายแล้วเป็นระยะเวลานานหลายล้านปี แปรสภาพให้มีขนาดเล็กลง จนกระทั่งกลายเป็นเนื้อดินที่เราเห็น ถ้าจะแบ่งตามลักษณะของดินนะครับ ก็จะได้ดินออกมาถึง 3 ชนิดเลยครับ ก็คือดินเหนียวก็คือดินที่มีเนื้อละเอียดอุ้มน้ำได้ดี ดินทรายเป็นดินที่มีทรายปนอยู่ 70% ครับทำให้เนื้อดินมันหยาบไม่อุ้มน้ำ และสุดท้ายก็คือดินร่วน ซึ่งเป็นดินที่มีเนื้อดินโปร่งน้ำซึมผ่านได้ง่ายเหมาะสำหรับเพาะปลูกครับ เราจึงสามารถนำดินมาใช้ประโยชน์ได้มากมายหลายอย่างเลยละครับ อย่างเช่น ปลูกต้นไม้สร้างบ้าน และก็นำมาทำเป็นภาชนะเครื่องปั้นดินเผาแบบนี้เลยครับสำหรับดินที่จะนำมาใช้ทำเครื่องปั้นดินเผานั้น ก็จะเฉพาะเจาะจงลงไปอีกนะครับ เพราะว่าดินที่เหมาะกับการทำเครื่องปั้นดินเผาเนี่ยต้องมีคุณสมบัติเหนียว สามารถนำมาปั้นเป็นรูปทรงต่างๆ ได้ เมื่อนำไปเผาก็จะแปรสภาพเป็นวัตถุแข็งไม่เปลี่ยนรูป อย่างเช่น ดินเหนียวก็คือดินที่มีแร่ธาตุเหล็กเจือปนค่อนข้างสูงนะครับ ไม่บริสุทธิ์เหมือนดินขาว เมื่อขุดพบมีสีต่างๆ ครับไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองสีเทาสีดำหรือว่าสีส้มแดง ดินขาวก็คือดินเกาลิน หรือว่าดินที่มีสีขาวหรือว่าสีซีดจาง มีส่วนประกอบส่วนใหญ่นี่เป็นแร่ดินกลุ่มเกาลินไนท์อันนี้เป็นดินที่มีความบริสุทธิ์สูงครับ นิยมนำมาทำเป็นผลิตภัณฑ์เซรามิก และก็ดินดำหรือว่าดินเหนียวขาว อันนี้เป็นดินที่เกิดจากดินขาวมันทับถมกันเป็นเวลานานนานจนมีสีดำไปเลย มีอินทรีย์สารผสมอยู่มากครับ จึงช่วยให้ดินชนิดนี้มีความเหนียวทนต่อความร้อน น้องๆ ก็ได้รู้จักกับเครื่องปั้นดินเผาและดินชนิดต่างๆ ไปแล้วนะครับ ช่วงหน้าไปรู้กันถึงลักษณะพิเศษของดินด่านเกวียนให้มากขึ้น และนอกจากเครื่องปั้นดินเผาด่านเกวียนแล้วนะครับ ยังจะมีแหล่งผลิตเครื่องปั้นดินเผาที่สำคัญสำคัญของไทยอีกหลายแห่งเลย ส่วนจะเป็นที่ไหนบ้างนี่ เดี๋ยวติดตามช่วงหน้าครับ
ช่างคิดและช่างสังเกต
แล้วถ้าเกิดว่าเด็กๆเนี่ยจะมาถามครูอีกว่านอกจากโคราชแล้ว ยังมีแหล่งผลิตเครื่องปั้นดินเผาที่สำคัญของเมืองไทยอีกกี่ที่ล่ะก็
ฮะครูได้เหรอคะว่าพวกเรากำลังจะถามอะค่ะ ตกลงมันกี่ที่คะครู
ครูก็อยากรู้เหมือนกันว่ามีกี่ที่นะครูไม่รู้
ประเทศไทยของเรานั้นถือเป็นแหล่งผลิตเครื่องปั้นดินเผาที่สำคัญทั้งในระดับประเทศแล้วก็ระดับโลกเลยนะครับ ปัจจุบันนี้เรามีแหล่งผลิตเครื่องปั้นดินเผากระจายอยู่มากมายหลายแห่งทั่วประเทศ แต่ละแห่งก็จะมีประวัติศาสตร์ยาวนานเลย แล้วก็มีเอกลักษณ์ประจำถิ่นของตัวเอง อย่างเช่น เครื่องปั้นดินเผาบ้านเชียง จังหวัดอุดรธานี เป็นแหล่งอารยธรรมเก่าแก่ที่ค้นพบหลักฐานเครื่องปั้นดินเผาลายเขียนสี อายุนี่ก็โหยหลายพันปีเลยนะครับ จนได้รับการประกาศให้เป็นมรดกโลกอีกด้วยละครับ ส่วนที่จังหวัดลำปางที่เป็นแหล่งผลิตเครื่องปั้นดินเผาที่มีโรงงานผลิตมากที่สุดในประเทศ จะมีดินขาวซึ่งเป็นวัตถุดิบสำคัญในการผลิตเครื่องปั้นดินเผาหรือว่าเซรามิกรูปแบบต่างๆและที่สวยงามไม่แพ้ใครก็คือ เครื่องปั้นดินเผาเกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรี แหล่งผลิตเครื่องปั้นดินเผาจากภูมิปัญญาของชาวมอญที่สืบทอดมาหลายชั่วอายุคน มีลักษณะเด่นก็คือมีเนื้อแดงครับ ไม่มีการเคลือบ มีเครื่องปั้นดินเผาที่มีความงดงาม แล้วก็มีชื่อเสียงคือหม้อลายน้ำวิจิตรครับ หรืออย่างที่จังหวัดราชบุรีก็เป็นแหล่งเครื่องปั้นดินเผาที่มีเอกลักษณ์นะครับก็คือโอ่งมังกรนั่นเอง ซึ่งโอ่งมังกรนี้นะครับจะมีความแข็งแรงทนทาน มีลวดลายตัวมังกรล้อมรอบ แล้วที่ราชบุรีนี่ก็จะเป็นแหล่งผลิตโอ่งมังกรที่เก่าแก่ยาวนานมากกว่า 70 ปีแล้วครับ ปัจจุบันรูปแบบของเครื่องปั้นดินเผานั้นก็จะมีหลากหลายแบ่งกันได้ตามลักษณะการใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องปั้นดินเผาในชีวิตประจำวัน อย่างเช่น จานชามโถหม้อโอ่งไหแจกันกระถางต้นไม้ เครื่องปั้นดินเผาที่ใช้ประกอบสถาปัตยกรรม ก็อย่างเช่น พวกกระเบื้องดินเผาบราลีปั้นลมที่ใช้ตกแต่งหลังคานั่นแหละ เครื่องปั้นดินเผาที่เป็นเครื่องประดับ อย่างเช่น ลูกปัดดินเผาต่างหูดินเผาหรือโมบายต่างๆ รวมไปถึงเครื่องปั้นดินเผาที่เป็นประติมากรรมครับ อย่างเช่น พระพุทธรูป ตุ๊กตา แล้วก็รูปสัตว์ต่างๆไงล่ะครับ
เท่ากับว่าดินแต่ละที่นี่มันแตกต่างกัน แล้วก็ดินบางที่เท่านั้นที่สามารถทำเครื่องปั้นดินเผาได้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องมาก ๆ เลยนะครับ เราจะใช้เฉพาะแค่ดินเหนียวเท่านั้น ซึ่งต้องเป็นดินเหนียวที่มีคุณสมบัติพิเศษคือ สามารถเอามาปั้นหรือว่าเอามาใช้ทำงานได้นั่นเองแหละจ้ะ
งั้นก็แสดงว่าดินที่ด่านเกวียนเนี่ยเป็นดินพิเศษใช่ไหมคะครู
นั่นสิคะครู มันพิเศษยังไงอะคะครู ตอบหนูก่อนนะคะครู
ลักษณะเฉพาะของเครื่องปั้นดินเผาด่านเกวียนนั้น อยู่ที่ดินที่นำมาใช้ครับ ดินด่านเกวียนจะเป็นดินเหนียวที่ขุดขึ้นมาจากริมฝั่งแม่น้ำมูลใกล้กับหมู่บ้านนะครับ แล้วก็มีคุณสมบัติพิเศษก็คือ เนื้อดินจะละเอียดง่ายต่อการขึ้นรูป ทนทานต่อการเผาไม่บิดเบี้ยวหรือว่าแตกหักง่าย ที่อำเภอด่านเกวียนนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นแหล่งผลิตเครื่องปั้นดินเผาที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของประเทศไทยเลยทีเดียวละครับ เครื่องปั้นดินเผาด่านเกวียนได้วิวัฒนาการจากงานหัตถกรรมพื้นบ้าน แล้วก็พัฒนาให้มีรูปแบบที่ทันสมัย เป็นของประดับตกแต่งรูปทรงหลากหลายได้อย่างที่เห็นกันอยู่นี้แหละ อยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าที่นี่เขามีวิธีการทำเครื่องปั้นดินเผากันยังไงเนาะมันถึงได้สวยงามขนาดนี้ ถ้าอยากรู้นี่เลยครับ ตามตุ๊ตูแชมป์และณดาไปดูที่หมู่บ้านทำเครื่องปั้นดินเผากันครับ
เรียนรู้เรื่องวิทย์ ช่างคิดและช่างสังเกต เรียนรู้ด้วยความเข้าใจ เรียนรู้ด้วยความตั้งใจ บนโลก
ขั้นตอนการทำเครื่องปั้นดินเผาด่านเกวียนเนี่ย มันมีขั้นตอนการทำยังไงเหรอคะ
อ๋อขั้นตอนของการทำเครื่องปั้นดินเผาด่านเกวียนเนี่ยนะครับ อันดับแรกเลยเราต้องไปขุดดินมาก่อน นะครับดินก็จะมีแหล่งอยู่ แถวแถวที่ลุ่มริมฝั่งแม่น้ำมูลนะครับเสร็จแล้วก็ต้องนำมา เขาเรียกว่าผึ่งแดดให้แห้งซะก่อน นะครับพอแห้งได้ที่แล้วก็จะนำอัตราส่วนของดินเหนียวเหนียวมาก2ส่วนแล้วก็เหนียวปนทรายเนี่ย1ส่วนมาผสมเข้าในที่ที่เตรียมไว้ก็คือบ่อหมักนะครับ
สำหรับขั้นตอนของการหมักดินนั้น เป็นการนำดินที่ต้องการจะใช้เนี่ยมาแช่กับน้ำแล้วก็หมักทิ้งเอาไว้ เพื่อให้ดินเหนียวผสมเป็นเนื้อเดียวกัน โดยจะหมักทิ้งเอาไว้ 2 คืน จากนั้นก็จะนำดินที่ได้จากการหมักมาใส่เครื่องนวด เพื่อขจัดฟองอากาศออกจากดิน แล้วก็ทำให้ดินเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็ทำการรีดดินออกมาจากเครื่องนวดเป็นแท่งอย่างเงี้ยครับ เพื่อให้สะดวกพร้อมที่จะนำไปขึ้นรูปครับสำหรับวิธีการขึ้นรูปนะครับ ก็จะใช้การขึ้นรูปบนแป้นหมุนครับ ซึ่งเหมาะกับการขึ้นรูปภาชนะที่เป็นรูปทรงกลม ในอดีตนะครับก็จะเป็นแป้นหมุนด้วยการหมุนมือ แต่ว่าในปัจจุบันครับมีการเปลี่ยนเป็นแป้นหมุนไฟฟ้า ซึ่งเป็นการเปลี่ยนพลังงานกลให้เป็นแรงหมุน ก็ทำให้เกิดรูปทรงง่ายและก็รวดเร็วสะดวกในการปั้นเครื่องปั้นดินเผาครับ นอกจากนี้ในการทำเครื่องปั้นดินเผาก็ยังสามารถขึ้นรูปได้หลายวิธีนะครับ อย่างเช่น การปั้นด้วยมือ เป็นการปั้นที่อิสระตามจินตนาการของผู้ปั้นนะครับ วิธีนี้ใช้กับการปั้นตุ๊กตารูปคนหรือว่ารูปสัตว์ อีกวิธีหนึ่งก็คือการขด เป็นการขึ้นรูปโดยนำดินมาปั้นให้เป็นเส้นคล้ายๆกับเชือกนะครับ แล้วก็นำมาขดขึ้นรูป จากนั้นก็ใช้มือนี่แหละกดให้ดินมันกลายเป็นเนื้อเดียวกัน หรือไม่นะครับก็ใช้ไม้นี่แหละตีเนื้อดินให้เรียบเสมอกันไปเลย ส่วนวิธีการสุดท้ายก็คือการพิมพ์หรือว่าการหล่อ ซึ่งก็จะเป็นวิธีที่ใช้สำหรับอุตสาหกรรมเครื่องปั้นดินเผาหรือว่าเซรามิก เพื่อการผลิตชิ้นงานจำนวนมากเลย อย่างเช่น ในโรงงานถ้วยชามหรือว่าโรงงานสุขภัณฑ์ครับ
แล้วเขาทำลวดลายกันตอนไหนอะครับ
อ๋อการทำลวดลายเนี่ยนะครับเมื่อขึ้นรูปมาเสร็จแล้วเนี่ยการขึ้นรูปใหม่ๆเลยเนี่ยมันจะ เขาเรียกว่ายังนิ่มอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องทิ้งไว้ประมาณสัก ประมาณ1วัน หรือสัก2วันนะครับก็จะเริ่มทำการแต่งลาย
สำหรับลวดลายของเครื่องปั้นดินเผาด่านเกวียนนั้นก็มีการพัฒนาอยู่เสมอนะครับไม่ว่าจะเป็นการขูดขีดเขียนลายตามลายที่กำหนดเอาไว้ซึ่งการแกะลายเครื่องปั้นดินเผานี้จะเป็นการเปลี่ยนพลังงานกลให้เป็นแรงกดจะได้เกิดเป็นลายต่างๆในเนื้อดินนั่นเองครับจากนั้นก็จะนำดินที่แกะลายเสร็จแล้วนี้ไปผึ่งตากไว้แห้งนะครับที่ต้องนำเครื่องปั้นไปผึ่งหรือว่าตากแห้งเอาไว้เนี่ยก็เป็นการไล่น้ำออกจากดินปั้นที่ขึ้นรูปเสร็จแล้วซึ่งก็จะเป็นการบ่มดินเพื่อให้น้ำเนี่ยระเหยออกไปป้องกันการแตกร้าวก่อนที่จะนำเข้าสู่เตาเผาต่อไป ในการเผานะครับสิ่งสำคัญก็คือเตาเผา เตาเผาของที่ด่านเกวียนเนี่ยจะเป็นเตาที่ทำมาจากอิฐดิบแล้วก็ใช้ฟืนเป็นเชื้อเพลิงสำคัญในการเผาไหม้ครับและนอกจากผลิตภัณฑ์เครื่องปั้นดินเผาที่มีสีสันตามธรรมชาติแล้วปัจจุบันนี้ครับชาวด่านเกวียนก็ยังใช้เทคนิคการตกแต่งเครื่องปั้นดินประเภทต่างๆโดยการวาดสีระบายสีลงไปบนเครื่องปั้นดินเผาให้มีความโดดเด่นสวยงามมากขึ้นอีกทั้งยังเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับเครื่องปั้นดินเผาอีกด้วยนะครับ ได้เห็นถึงขั้นตอนของการทำเครื่องปั้นดินเผาด่านเกวียนไปแล้วนะครับโอ้โหกว่าจะมาเป็นเครื่องปั้นดินเผาที่เราเห็นกันเนี่ยนะต้องผ่านขั้นตอนการทำที่อาศัยทั้งความประณีตแล้วก็เวลาในการทำเป็นอย่างมากเลยนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับแก๊งเด็กช่างคิดจะขอลงมือทำเครื่องปั้นดินเผาด้วยตัวเองเลยโอ้ยจะเป็นยังไงนี่ต้องติดตามครับ
ช่างคิดและช่างสังเกต
หลังจากเรียนรู้ถึงขั้นตอนของการทำเครื่องปั้นดินเผาไปเรียบร้อยแล้วทั้งตุ๊ตูนาดาและแชมป์ก็ขอลงมือทำเครื่องปั้นดินเผาเองบ้างครับแต่จะให้ลองปั้นเครื่องปั้นอย่างที่พี่ๆเขาทำกันคงจะยากไปแล้วครับเพราะว่าการทำเครื่องปั้นดินเผานี้ต้องอาศัยทักษะและความชำนาญกว่าจะได้ชิ้นงานที่สวยงามและได้คุณภาพนะครับสำหรับมือใหม่ก็เลยขอปั้นตุ๊กตายิ้มน่ารักน่ารักแบบนี้กันไปก่อนละครับ
เดี๋ยวทุกคน สงสัยเหมือนพี่ไหม ลองดูดิ
ใช่
ของแชมป์อ่ะก็คืออันที่ยังไม่เผาถูกปะ
อ่าฮะ
แล้วของพี่คืออันที่เผาแล้ว แต่ทำไม สีมันไม่เหมือนกันอ่ะ
อืมแปลกๆอ่ะ
ทำไม ใช่ของแชมป์สีก็เหมือนเดิมใช่ปะแต่พอเผาออกมาเห็นปะนะดา
ทำไมสีมันดูแดงๆขึ้นอะคะ
นั่นดิ แล้ว ใครจะตอบคำถามให้เราได้อ่ะ
ที่น้องๆเห็นสีที่แตกต่างกันระหว่างดินที่ยังไม่ได้เผากับดินที่เผาแล้วนั่นก็เป็นเพราะว่าการเปลี่ยนสีของเครื่องปั้นดินเผานั้นจะเกิดจากส่วนผสมของโลหะออกไซด์ชนิดต่างๆที่อยู่ในดินนะครับเมื่อโดนความร้อนก็จะทำให้สีของดินนั้นเปลี่ยนไป อย่างดินเหนียวด่านเกวียนนะครับเมื่อนำมาปั้นก็จะเป็นสีน้ำตาลดำเมื่อถูกเผานะครับก็จะเป็นสีแดงหรือว่าสีดำมันวาวขึ้นอยู่กับอุณหภูมิที่เผาซึ่งเกิดจากธาตุเหล็กหรือว่าสนิมเหล็กที่มีอยู่เป็นจำนวนมากในเนื้อดินนั่นเองนะครับหรือถ้าเป็นดินขาวที่มีความบริสุทธิ์สูงเผาแล้วนะครับจะได้สีขาวครับซึ่งนิยมนำมาทำเป็นผลิตภัณฑ์เซรามิกที่มีเนื้อสีขาวทุกชนิดเลยแหละครับ สำหรับการเผาเครื่องปั้นดินเผาเป็นกระบวนการสำคัญในการทำเครื่องปั้นดินเผาให้มีความแข็งและคงรูปนะครับการเผาเนี่ยแบ่งออกเป็น3ขั้นตอนนั่นก็คือ แบ่งตามอุณหภูมิของไฟ การเพิ่มอุณหภูมิก็จะเพิ่มอย่างช้าๆกันการแตกร้าวของเครื่องปั้นครับโดยจะเริ่มต้นกันที่ไฟอ่อนอุณหภูมิตั้งแต่0ถึง300องศาเซลเซียสอันนี้จะเป็นระยะที่น้ำที่อยู่ในเนื้อดินเนี่ยจะระเหยออกจนหมดไฟกลางอุณหภูมิประมาณ300ถึง900องศาเซลเซียสเป็นระยะการเผาไหม้ของคาร์บอนและซัลเฟอร์ที่อยู่ในดินซึ่งก็จะสลายตัวดินก็เริ่มเปลี่ยนสี แล้วสุดท้ายนะครับก็คือไฟแรงอุณหภูมิประมาณ 900ถึง 1,300 องศาเซลเซียสจะเป็นระยะที่สารประกอบในดินหลอมละลายแทรกซึมตามรูพรุนในเนื้อดินแล้วเครื่องปั้นก็จะเริ่มมีการหดตัวทึบและก็มีความแข็งรวมไปถึงมีสีดินที่ชัดเจนและก็เข้มขึ้น ปัจจุบันนี้ได้มีการนำเทคโนโลยีมาพัฒนารูปแบบของเตาเผาให้เหมาะสมกับเครื่องปั้นดินเผาแต่ละประเภทมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเตาแก๊สเตาไฟฟ้าที่มีความสะดวกต่อการใช้งานให้อุณหภูมิที่สม่ำเสมอควบคุมการเผาและอุณหภูมิได้สะดวก
มาแล้วค่ะรอนานไหมคะคุณครู
โอ้ไม่มีปัญหาหรอกจ้ะเพราะถ้าเกิดว่าลูกศิษย์สุดรักของครูเนี่ยนะออกไปหาความรู้ใส่ตัวด้านนอกไปนานขนาดไหนครูก็รอได้จ้ะ
แล้วเราเห็นว่าคุณครูวิทยาเป็นคุณครูที่น่ารักใช่ไหมเราก็เลยมีของขวัญเล็กๆน้อยๆมอบให้ครูด้วยค่ะ
เฮ้ย นี่อย่าบอกนะว่าเด็กๆควักเงินของตัวเองเนี่ยไปซื้อเครื่องปั้นดินเผามาให้ครูเนี่ย
โอ้ยครูเรื่องนั้นเรารู้ค่ะ
เออ
พวกเราก็เลยทำเอง
ฮะ
ใช่แล้วค่ะ 1 2 3นี่
จริงดิ โอ้โห
นี่ค่ะพวกเรามาให้ครูอันนี้เนี่ยตุ๊กตาน้องแตน
อันเนี้ยตุ๊กตาน้องแตน
อันนี้ตุ๊กตาน้องแตน
โอ้โหมา
สำหรับประโยชน์ของเครื่องปั้นดินเผาเนี่ยโอ้ยมีมากมายเลยนะครับน้องๆนอกจากที่จะนำมาเป็นของฝากให้กับครูวิทยาแล้วในชีวิตประจำวันของเรานี่เกี่ยวข้องและผูกพันกับเครื่องปั้นดินเผามากทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นจานชามถ้วยโถอ่างแจกันตุ๊กตาหรือแม้กระทั่งกระถางต้นไม้ เครื่องปั้นดินเผาเหล่านี้นะครับมีความสำคัญในฐานะที่เป็นเครื่องใช้ที่ตอบสนองความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ แล้วในปัจจุบันก็มีการพัฒนาทางเทคโนโลยีการผลิตให้มีคุณภาพที่ดีขึ้น ตลอดจนมีรูปแบบที่หลากหลาย เราจึงเห็นเครื่องปั้นดินเผาที่มีความสวยงาม และก็มีคุณค่าทางด้านศิลปะ อีกทั้งยังกลายเป็นอุตสาหกรรมเครื่องปั้นดินเผาที่สร้างรายได้ให้กับชุมชน และก็ประเทศเราอีกด้วยครับ วันนี้เราได้เรียนรู้เรื่องราวของเครื่องปั้นดินเผากันไปแบบเต็มอิ่มเลยนะครับ ก่อนจากกันก็มาทบทวนเกี่ยวกับเครื่องปั้นดินเผาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เครื่องปั้นดินเผานั้นเกิดจากกระบวนการนำดินมาปั้นและก็เผาให้เกิดเป็นรูปทรง โดยเริ่มจาก 1. การเตรียมดิน หมักดิน 2. นวดดิน รีดดิน เตรียมสำหรับการขึ้นรูป 3. ทำการขึ้นรูปทรงด้วยวิธีต่างๆ 4. ตกแต่งลวดลายเครื่องปั้นดินเผา 5. นำเครื่องปั้นดินเผาไปผึ่งและบ่ม จนถึงขั้นตอนสุดท้ายคือนำเข้าสู่เตาเผาผ่านความร้อนระดับต่างๆ จนออกมาเป็นเครื่องปั้นดินเผาในที่สุดครับ ซึ่งนอกจากการสืบทอดภูมิปัญญาของบรรพบุรุษแล้ว ทุกกระบวนการของการทำเครื่องปั้นดินเผาก็ล้วนแต่มีวิทยาศาสตร์แฝงอยู่นะครับ จากดินที่ดูไร้ค่า จึงกลายมาเป็นเครื่องปั้นดินเผาที่เป็นทั้งข้าวของเครื่องใช้ให้ประโยชน์กับมนุษย์เราจากอดีตถึงปัจจุบันตราบเท่าทุกวันนี้เลยแหละครับ นอกจากการวินิจฉัยและวิเคราะห์สิ่งต่างๆที่เคยเกิดขึ้นในอดีต จะเป็นหน้าที่หลักของนักโบราณคดีแล้ว วิทยาศาสตร์ก็มีส่วนสำคัญที่จะใช้ไขคำตอบในอดีตให้กับเราได้เช่นเดียวกันนะครับ น้องๆรู้ไหมครับว่าเราใช้วิธีทางวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยในการตรวจหาอายุของเครื่องปั้นดินเผาโบราณได้ยังไง วิธีตรวจสอบอายุภาชนะดินเผาด้วยเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์นี้เรียกว่า Thermoluminescence หรือการหาอายุด้วยการเปล่งแสงครับ โดยเราจะใช้หาค่าอายุจากพลังงานความร้อนที่หลงเหลืออยู่ในเครื่องปั้นดินเผาจากการเผาซ้ำแล้วก็วัดปริมาณสะสมของกัมมันตภาพรังสีในเครื่องปั้นดินเผาจากคลื่นแสงที่เปล่งออกมา แล้วก็นำค่าที่ได้นี้มาคำนวณเปรียบเทียบหาอายุของเครื่องปั้นดินเผานั่นเองครับเราใช้วิธีการนี้ตรวจสอบหาอายุภาชนะดินเผาต่างๆนะครับ อย่างเช่นเครื่องปั้นดินเผาบ้านเชียง ก็เลยทำให้เราได้รู้ว่าโอ้ยมีอายุเก่าแก่มากกว่า 5,000 ปีนะครับ ซึ่งการตรวจสอบด้วยวิธี Thermoluminescence จะใช้กับโบราณวัตถุที่มีเนื้อวัสดุเป็นดินหินแล้วก็ธาตุบางชนิดเท่านั้นนะครับ
ช่างคิดและช่างสังเกต